วันนี้วันดีเพื่อน
แม่น
วันนี้วันดีกินด้วยกันฮักกัน
เรียนตัวกันฮักกัน
ฮักกันคุณดำหัวผมผมดำหัวคุณ
เออ จ้างมัน
แต่ เสียงเดียวเด้อผมเมาแล้วผมเปิดเปิดผมขี้ตี
เออ
คุณซื่อเถอะ
หาอูซื่อ ถ้ากินกูกวนตีนนะ หาก็โจดละ
ผมพูดซื่อนะผมเมาที่ผมมาได้แนวใช้ผมขี้ตีพูดซื่อนะแล้วผมจังที่สุดเลยผมจังคนเขี้ยวว่าว
เออ เจ้ามันหยัง ทิ้งจังเกี้ยวว่าว เลิกทิ้งเนี่ยมาอยู่กับทิ้งเนี่ย
ก็ปัจจัยนะตอนถ้าผมเมาที่ผมฮักอะแต่ว่าถ้าผมเมาที่ผมโคตรจังเลยคนเขี้ยวว่าวเนี่ย
มามามาโจร
ถ้าโจรเจียวผมก็ถึงจะตี
มา เอาบเดียวนี้เลยบอ
เมาหรือยังมาเมา